สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซองน้องอาเนยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดเที่ยงนาหญ้าน้องอาเนยไปที่เรียบร้อยเนาะ พาน้องอาเนยมางัดข้าวปุ้นกับแม่แหละพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตก
มีเงินใหญ่
สบายดีปะลุงคุณลูก
200,000 บาท
อ้าสาวอาเนยงัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงคุณลูก
เรามั่นใจเขาต่อมาแล้ว
เออสบายดีปะลุงก่อน
จับมือฉันนอน
สบายดีปะลุงก่อนคุณลูก
บริษัทนั้นเขาบริษัท
กินข้าวปุ้นงัดงัด
กับปุ้นเดินชามเด้อ
อ่ะสดขึ้นสดขึ้น
บ่ได้เพชรดอกพี่นะ
ใส่หัว แม่นบ่เผ็ด
เอาเห็ดบ่ได้เพชรเพชรละกัดเอา
ก้มลงลูกก้มลง
ขอบคุณสั่นเลย
มาหาชิหยออันมา
ใส่หัวแตกคนนี้
มาเด้อปลาลุงกินข้าวปุ้น
งัดข้าวปุ้นพี่น้อง
แล้วโทรมาทางปุ่น ไม่ใช่หรอก
อยู่บ้าน
บ้านใช่
อยู่บ้าน
แล้วจะเอาบ่ผักลูก
อร่อยเหรอ แน่ยังไงพี่น้องข้าวชามหนึ่ง
มาดูพี่น้องเหงื่อกับป้ากับเห็ด เต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย เหงื่อข้าวปุ้น
นี่ได้น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เอาไปให้เอากิน
เพิ่นบ่กินตีนไก่
บ่มักได้กิน กินบ่ตีนโลกเอาบ่
เพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่อ่ะ เพิ่นบ่ใส่แล้วลูกกินโลดยาบ่ใส่นะ
แล้วบ่กินบ่ตีน
โทษท่านปะลุงเบิ่งสดคำใหญ่ๆลูก
นี่ใช่แขกเพื่อนแบบ
สาวหัวแตกกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยโอ้ เพิ่นก้มใส่ก้มใส่เลยเพิ่นมากเลย
เขานอน
แซ่บบ่ลูก
ง่ายหมดนี่ ดีกว่า ไปกินน้ำ เข้าป่า
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บหลาย
ยกโป้ยกโป้ แท็กแท็ก ตึมตึม
เด้อ
เพิ่นแท็กพี่น้อง
กับกะปิกับปักเพชรพี่น้องเอ้ยผักเลย
ตอนนั้นได้แม่น้องเอาเนยงัดตอนนั้นน่ะป้า กะปิกับมักพริกพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้น
แซ่บบ่แซ่บ
เนยว่าแซ่บเอาเนยยกโป้เลยเด้
แซ่บบ่เหรอ
เลยโป้ไหม
แซ่บแซ่บเพิ่นว่า กินหน้าสดซะลูก
จะได้ทีมงานนะ ป้าที่นำมา
แม่น บ้ามียาอันเนยเพิ่นย้อมข้ามพี่น้อง
เราเพิ่น
เสื้อเขาเอามาแต่ไสมาให้เจ้าย้อมน่ะ เออ เสื้อบ้านเพิ่นท่านเอามาเพิ่นน่ะพี่น้อง
มาให้ย้อม ตัดมาให้ย้อม
เสื้อจักโตมีไง
สี่โต
เสื้อสี่โตมีแต่ทางข้ามเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่น
โตเชื่อแม่น
อันนี้เจ้าก็สิลงมานี่บ่หรือจังได
ไปนี่แล้วย้อมไปนี่
โอ้หาทางพวก
เบิ่งน้ำมันมาโลดอ่ะเพิ่นแตกหัวเลยโอ้หน้าดินแหละเห็นหลังมันแหละเห็นหัวแหละจนไม่ฉากที่ดินถมไว้หัวแหละ
เคยเอ็ดก็เป็นแล้วเป็น
<laughs>
กินแล้วก็
เสียบไม้
ข้ามเนาะหอมแต่ตัว
โอ้ยมันล่มก็ล่มไป
ไปเบิ่งน้องอาเนยเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง พระเล่นหยังเนาะทางพุ่นเนาะ ได้หมู่เล่นและมี หมู่มีสาวมุ้ย บ่าวล่อนบ่าวกอบเนาะ สาวหัวแตกเอ้ย ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดือน3ออกใหม่3ค่ำพี่น้อง สวัสดีปะลุงนะลูกป้า เท่า
สบายดีปะลุง
โดย ป้า มุ้ยเด้
สบายดีปะลุง
เอาปีเด้
สบายดีปะลุง
อาเนยเด้ลูก สวัสดีปะลุงมาพันหู สวัสดีปะลุงให้ขึ้นมาชิงซ่าให้ปะลุงเบิ่งดู เอาไหมเอาไหมปะลุงบ่เห็นจ้าลูก
ปะลุง
เด้ยป้าเตาพออาเนยขวดถ่านเมื่อวานนี่บ่ลูก มาป้าโทษพี่น้องสิมาพาเบิ่งถ่านพ่อน้องอาเนยก่อน ใส่หัวแตก เอาใหม่เห็นยังลูก มาเบิ่งเตาพ่อน้องอาเนยพี่น้องเพิ่นว่านเพิ่นมาขวดถ่านเมื่อวานนี่เนาะ สิขวดเมื่อดังพี่น้องเอ้ยขายเขาบ่ซื้อซ้ำพี่น้อง แต่มีแต่สอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะถ่านเพิ่นนี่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  นี่พี่น้องนี่ สิแก่เมื่อไหวดังอยู่บ้านหน้าการทำไปเลยพี่น้อง <laughs> ว้า เถอะ มีแต่สอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหลายสอบอยู่เนาะ สอบน้อยกับแม่นเบิดของพ่ออาเนย ไม่อยู่ดงที่ว่าเพิ่นสิปลูกมันหยังไรพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่น้อง มันมาดังนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีเวลาเฮ็ด มันอยู่พื้นอยู่ไผ่เฮาก็ใกล้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็7 เดือนเข้ามาแล้ว ลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมแห้งแห้งเนาะ กินข้าวปุ้นเดือน3พี่น้องเฮามากินอยู่ไร่อยู่นาหญ้าแม่น้องอาเนยพุ่นแหละ เอาอาเนยไปไสแล้วลูก พากันเล่นไม้ลูกทางตาก็ได้คุณฮู้ น้องสิล่มลูก <laughs> แล้วแต่ คนได้หมู่เล่นพุ่น ลมมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่น้องอันนี้ก็จะขึ้นกินข้าวปุ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็หิวแล้วล่ะเนาะ ป้าสนีกับน้องนาดสิตามมาลำลังว่าจะกับแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่เพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ละปีเพิ่นก็เฮ็ดปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นก็สิเอามากินอยู่หน้ายาน้องอาเนยแหละอยู่หน้ายาน้องอาเนยก็บ่ไกลบ้านปานใดพี่น้องเอ้ย เฮาบอกว่ามาโลดว่าซั่นเฮามาฮอดก่อนเพิ่นเนาะนางข้าวปุ้นเต็มหม้อกับข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็ซื้อข้าวปุ้นมาเพิ่ม5 โลเนาะ ซื้อไว้อีก2 โลเป็น7 โลไว้ลงวัดนำ2 โลเนาะเฮาก็ สิเอามาถวายวัดนำพี่น้องเอ้ย เดือน 3 ก็สิทำบุญนำให้เพิ่นอยู่ ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนำพี่น้องเอ้ย ลงจังหันยามมื้อเช้าไปเลยพี่น้อง อย่าเฮ็ดกันเด้อลูกเด้อ เล่นนำกันคนฮู้ ปุ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็มาเล่นโหนซีซ่าพี่น้อง เด้งๆ เด้งๆ ม่วนเพิ่นแล้วพี่น้อง ตาหัวแตก ขี้ดินเข้าตาลูก อย่าฮบขี้ดินนะลูกเด้อ โธ่ ลมแฮงพี่น้อง แต่เสียงลมบ่โดดพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ได้ยินแม่น้องอาเนยเว้าชัดเจนเนาะ เพราะลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แฮงโพดโพลมก็ได้ พู้น น้องอาเนยเล่นนำเขา อย่าเล่นไม้เด้อลูก ถ่านพี่น้องอาเนยคักกะเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นเถ้าเป็นหยัง ป้า ดำปึกๆ ถ่านเพิ่น ถ่านคักโพดโพ ถ่านใหญ่จักสอบ สาม หก เก้า 13 สอบพี่น้อง ถ่านน้อยละ 30 ถ่านใหญ่ 13 สอบเนาะ โพดโพถ่านเนาะ หลายๆ ขวดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้หลายพี่น้อง ลมโพดโพพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีเลยแหละนี่ ลมมันอยู่ทางไฮ่ทางนาพี่น้อง แข้งมะเขือต้นกล้วยต้นอ้อยพี่น้อง ม่วงกำลังเป็นดอกอยู่บ้านเฮา หมากใหญ่เลย เมื่อวานแม่น้องอาเนยกินไปแล้วเมื่อวานเนาะ ก้อยเจียวหวานกิน อยู่นี่ฮะกำลังเป็นดอกอยู่หน้ากัน ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งแต่ก็สิมีลม มันก็เป็นใบขึ้นมาเลย สังขะโท อีสังขะโท อาเนยยังลูก สาวหัวแตก อีหลากินอิ่มแล้วบ่ข้าวปุ้นนะ เอาบ่แม่ เอาให้เอาบ่ บ่เอาบ่ลูก แล้วบ่อยากบ่ ขี้ดินจะเข้าตาเจ้าลูกจะเฮ็ด เธอใส่เสื้อสีเหลืองมานี่ ใส่ส่งยีนนี่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น ระวังล้มนะลูกเอ้ย เกิบเจ้าคือบ่เอาเกิบจะมา เกิบล่ะอยู่ว่ากันไดก็มี ไปไสลูก ไปไส เออ นางมุ้ยนางมุ้ยมื้อนี้เมื่อบ่หรือว่านอน เออยันเมื่ออยู่นางมุ้ยก็ได้ ป้าพี่น้องข้าวปุ้นพู
เด้อ
อันนี้ก็เป็นเหยื่อพี่น้องเอ้ย เหยื่อข้าวปุ้นเนาะ ยังซะนี่ อ๋อนี่ก็ผัก แล้วก็เป็นข้าวปุ้นเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ถ้าสมมุติเบิ่งน้ำข้าวปุ้นป้าสะลอยกินแล้วแต่ผู้เฮ็ดนะ
แล้ว
กินแล้วบ่
กินแล้ว
เออป้าพี่น้องน้ำข้าวปุ้นเพิ่นแดงจำค่อมอยู่พี่น้อง
หม้อบักใหญ่
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สำลาพาจ๋าพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องอาเนยสิงัดข้าวปุ้นต่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง